หลักการที่ สามสิบเก้า นะครับ จะเชื่อมโยงไปถึง บทที่ สิบ นะครับ ในการเผชิญหน้าตัวเองเกี่ยวข้องกับการจัดการตัวเองตอนที่สองนะครับ หลักการที่ สามสิบเก้า การเปลี่ยนแปลงของคุณนะครับ คุณต้องเลิกจดจ่อกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันของคุณนะครับ แล้วก็เลิกที่จะจดจ่อกับ ความสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพระธรรมของพระเจ้าที่ให้เราทบทวนรายละเอียด ว่าเราจะควรจะสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างไรนะครับ ในลูกาบทที่ เก้า ข้อที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ ลูกาบทที่ เก้า ข้อที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ พระองค์จึงตรัสแก่คนทั้งหลายว่าถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามา ให้ผู้นั้น เอาชนะตนเองและ รับกางเขนของตนแบกทุกวันและตามเรามานะครับ ในยอห์นบทที่ สาม ข้อที่ สามสิบ พระองค์ต้องทรงยิ่งใหญ่ขึ้น แต่ข้าพเจ้าต้องด้อยลงนะครับ เช่นกันในยอห์นบทที่ สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก เราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงไปในดินและเปื่อยเน่าไป ก็จะคงอยู่เป็นเมล็ดเดียว แต่ถ้าเหนื่อยเปื่อยเน่าไปแล้ว แต่ถ้าเปื่อยเน่าไปแล้ว ก็จะงอกขึ้นเกิดผลมาก นะครับ ก็จะงอกขึ้นเกิดผลมาก ในโรมบทที่ สิบสอง ข้อที่ สาม นะครับ ข้าพเจ้า ขอกล่าวแก่ท่านทั้งหลายทุกคนด้วยพระคุณซึ่งประทานแก่ข้าพเจ้าแล้วว่า อย่าคิดถือ ตัวเกินที่ตนควรจะคิดนั้น แต่จงคิดให้ถ่อมสุขุม กับขนาดความเชื่อที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานแก่ท่าน แต่จงคิดให้ ถ่อมสุขุมสมกับขนาดความเชื่อ ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานแก่ท่าน เช่นกันในโรมบทที่ สิบสี่ ข้อที่ เจ็ดถึงแปด ในพวกเราไม่มีผู้ใดมีชีวิตอยู่เพื่อตนเองฝ่ายเดียว และไม่มีผู้ใดตาย เพื่อตนเองฝ่ายเดียว ถ้าเรามีชีวิตอยู่ก็มีชีวิตอยู่เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และถ้าเราตาย ก็ตายเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เหตุฉะนั้นไม่ว่าเราจะมีชีวิต อยู่หรือ ตายไปก็ตาม เราก็เป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบห้า และพระองค์ได้ทรงวายพระชนเพื่อคนทั้งปวง เพื่อคนเหล่านั้นที่มีชีวิตอยู่จะมิได้อยู่เพื่อประโยชน์ แก่ตนเองอีกต่อไป แต่จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชน และทรงเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย ลำดับต่อไปเป็นการ ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้าครับมัทธิวบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า พระเยซู ทรงตอบเขาว่าจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตของเจ้า และด้วยสิ้นสุดความคิดของเจ้า จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง นะครับแทน การกระทำผ่านการดูถูกตนเอง ดูถูกดูแคลนตนเองนะครับหรือยกย่องตนเอง หรือสงสารตนเอง คุณต้องถือว่าผู้อื่นสำคัญมากกว่าคุณ และ ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าขณะเดียวกันก็ รับใช้ผู้อื่นด้วยนะครับในมัทธิวบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด แต่แต่ในพวกท่านหาเป็นอย่างนั้นไม่ ถ้าผู้ใดใคร่จะเป็นใหญ่ในพวกท่าน ผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ปรนนิบัติท่านทั้งหลาย ลูกาบทที่สี่ข้อที่แปดนะครับฝ่าย พระเยซูตรัส ตอบมารว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าจงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านและปรนนิบัติพระองค์ แต่ผู้เดียว ยอห์นบทที่สิบสามข้อสามถึงสิบเจ็ดและ ข้อที่สิบสี่ถึงสิบห้านะครับพี่น้องสามารถศึกษาด้วยตนเอง และในโรมบทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งถึงสาม พวกเราซึ่งมีความเชื่อเข้มแข็งควรจะอดทนต่อความเชื่อของคนที่เคร่งในข้อยุมยุมยิมยิม และไม่ควรกระทำสิ่งใดตามความพอใจตนเองนะครับ พระธรรมที่พี่น้องปรึกศึกไปศึกษาเพิ่มเติมเองนะครับหนึ่งโครินธ์บทที่เก้าข้อที่สิบเก้า ข้อที่ บทที่สิบข้อที่ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ ข้อที่สามสิบสองถึงสามสิบสามฟิลิปปีบทที่สองข้อสามถึงสี่ โคโลสี บทที่สามข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ หนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อที่สิบ ซึ่งผมเองก็ได้อ่านไป แล้วนะครับบางข้อก็จะไม่อ่านซ้ำนะครับให้พี่น้องศึกษาเอง ลำดับต่อไปเป็นหลักการที่สี่สิบนะครับ คุณจะต้องขจัดความบาป เรื่องความอิจฉาริษยานะครับ ความหึงหวงนะครับความหวงแหน ในทางที่ไม่ชอบนะครับ ความละโมบ นะครับความโลภมากนะครับความอยากได้และความตะกละ ซึ่งเป็นลักษณะที่โดดเด่นของคุณ และแตกต่างจากพระลักษณะของพระเยซูคริสต์นะครับอย่างไรก็ตามคุณต้องชื่นชมยินดี ต่อการดำเนินชีวิตในองค์พระผู้เป็นเจ้า มอบวิถีทางของคุณแด่พระองค์และเพียรอดทน รอคอยพระองค์นะครับ สดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อที่หนึ่งถึงเก้านะครับอย่าให้เจ้าเดือดร้อน เพราะเหตุคนที่กระทำชั่ว อย่าอิจฉาคนที่ประพฤติผิด เพราะไม่ช้าจะเหี่ยวไปเหมือนหญ้าแห้ง และแห้งไปเหมือนพืชสด จงวางใจในพระเจ้าและกระทำความดี ท่านจึงจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินและชื่นบาน อยู่กับความปลอดภัยครับ แทนที่จะเป็นคนที่ ขี้อิจฉาริษยานะครับ ทะเยอทะยานเห็นแก่ตัว แต่ให้เป็นคนที่ ดำเนินชีวิตในทางที่บริสุทธิ์ รักความสงบ สุภาพอ่อนโยนมีเหตุผล เต็มไปด้วยความเมตตากรุณานะครับและเกิดผลดี โดยไม่ได้กระทำโดยเสแสร้งแกล้งทำยากอบบทที่สามข้อ สิบหกถึงสิบเจ็ดเพราะว่าผู้ที่มีความ ริษยา และความมักใหญ่ใฝ่สูงที่นั่นก็วุ่นวาย และมีการกระทำชั่วช้าลามกต่างๆแต่ปัญญาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์เป็นประการแรก แล้วจึงเป็นความสงบสุข สุภาพ และว่าง่าย เปี่ยมด้วยความเมตตาและผลที่ดีไม่ลำเอียง ไม่น่าซื่อใจคด ครับ ลำดับต่อไปเป็นหลักการที่สี่สิบเอ็ดนะครับตั้งแต่คุณถูก ซื้อไว้ด้วยการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ คุณจึงไม่ใช่เจ้าของตัวเองอีกต่อไปนะครับ ความหมายก็คือว่าตั้งแต่แต่คุณถูกซื้อหรือถูกไถ่ไว้ด้วยการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์นั้นคุณจึงไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไปไม่ใช่เจ้าของตัวเองอีกต่อไป หนึ่งโครินธ์บทที่หก ข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบ ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็น วิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่ง สถิตอยู่ในท่าน ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในท่าน ซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ท่านไม่ใช่เจ้าของของตัวท่านเอง นะครับ หนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า และถ้าท่านอธิษฐานขอต่อพระองค์ เรียกพระองค์ว่าพระบิดา ผู้ทรงพิพากษาทุกคนตามการกระทำของเขาโดยไม่มีอคติ จงประพฤติตนด้วยความยำเกรงตลอดเวลาที่ท่านอยู่ในโลกนี้ครับ คุณสมบัติของพระเจ้าและคนทำงานคือเรียกว่าผู้รับใช้ของพระองค์นั้น ทุกอย่างที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคุณในฐานะที่เป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า คุณได้รับสิทธิและมีความรับผิดชอบให้เป็นคนที่มีความสัตย์ซื่อต่อทุกสิ่งที่พระองค์ทรงมอบไว้ให้คุณเป็นผู้ที่ดูแลครับ ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ สิบสี่ถึงสามสิบ นะครับ และยังเปรียบเหมือนชายคนหนึ่งจะออกเดินทางไป จึงเรียกพวกทาสของตนมาฝากทรัพย์สินไว้ คนหนึ่งท่านได้ให้ห้าตะลัน คนหนึ่งสองตะลัน และอีกหนึ่งตะลันเดียว ตามความสามารถของแต่ละคน แล้วท่านก็ไปนะครับ ในลูกาบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบถึงสิบสาม นะครับ คนที่สัตย์ซื่อในของเล็กน้อยจะสัตย์ซื่อในของมากด้วย และคนที่อสัตย์ในของเล็กน้อยจะอสัตย์ในของมากเช่นกันครับ หนึ่งโครินธ์บทที่สี่ ข้อที่หนึ่งถึงสอง ให้ทุกคนถือว่าเราเป็นคนรับใช้ของพระคริสต์และเป็นผู้อารักขาสิ่งล้ำลึกของพระเจ้า ฝ่ายผู้อารักขาเหล่านั้นต้องเป็นคนที่ไว้วางใจได้ทุกคน หนึ่งเปโตรบทที่สี่ ข้อที่สิบ นะครับ ตามซึ่งทุกคนได้รับของประทานที่ประทานให้แล้ว ก็ให้ใช้ของประทานนั้นเพื่อประโยชน์แก่กันและกัน เป็นผู้รับมอบฉันทะที่ดีที่แจกและสำแดงพระคุณนานาประการของพระเจ้าครับลำดับต่อไปก็คือในฐานะที่เป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าคนหนึ่ง คุณไม่ควรแสวงหาการปรนนิบัติจากผู้อื่น มาระโกบทที่สิบ ข้อที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า พระเยซูจึงทรงเรียกเขาทั้งหลายตรัสว่าท่านทั้งหลายรู้อยู่ว่า ผู้ที่นับว่าเป็นผู้ที่ครองของคนต่างชาติย่อมเป็นเจ้าเหนือเขา แต่ผู้ใหญ่ทั้งหลายก็ใช้อำนาจบังคับ แต่ในพวกท่านหาเป็นอย่างนั้นไม่ ถ้าผู้ใดใคร่จะได้เป็นใหญ่ในพวกท่าน ผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ปรนนิบัติท่านทั้งหลาย นะครับ ลำดับต่อไปก็คือว่าหรือแสวงหาการยอมรับจากมนุษย์ นะครับ หรือการแสวงหาการยอมรับจากมนุษย์นะครับ โคโลสีบทที่สามข้อที่ยี่สิบสามไม่ว่าท่านจะกระทำสิ่งใด ก็จงทำด้วยความเต็มใจ เหมือนกระทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนกระทำแก่มนุษย์นะครับ ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สองข้อที่สี่ถึงที่หกนะครับ แต่ว่าพระเจ้าทรงเห็นชอบที่จะมอบข่าวประเสริฐไว้กับเรา เราจึงประกาศไปไม่ใช่เพื่อให้เป็นที่พอใจมนุษย์ แต่ให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ผู้ทรงชันสูตรใจเรา เพราะว่าเรา ไม่ได้ใช้ถ้อยคำยกย่อง
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้คำยกยอใดๆเลย
ยกยอใดๆเพราะเรา ไม่ได้ใช้คำ
ซึ่งท่านก็รู้อยู่หรือ
ยกยอใดๆเลย
มิได้ใช้คำพูด
ซึ่งท่านก็รู้อยู่
เคลือบคลุม
หรือมิได้ ใช้คำ
เพื่อความโลภเลย
ครอบ
พระเจ้าทรงเป็นพยานฝ่ายเรา
คลุม นะครับ
และแม้ในฐานะเป็นอัครทูตของพระคริสต์ เราจะเรียกร้องก็ได้ แต่เราก็ไม่ได้แสวงหาศักดิ์ศรีจากมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นจากท่าน หรือจากคนอื่น นะครับ แต่ควรแสวงหาสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเท่านั้น นะครับเพื่อที่จะมาแทนที่ การแสวงหาการยอมรับเพื่อตนเองจะได้รับการยกย่อง หนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสามสิบเอ็ด เหตุฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายจะรับประทานจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตาม จงกระทำเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าครับ ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่เก้า เหตุฉะนั้นเราตั้งเป้าของเราว่า จะอยู่ในกายก็ดีหรือไม่อยู่ก็ดีเราจะกระทำตัวให้เป็นที่พอพระทัยพระองค์ ในฮีบรูบทที่สิบสามข้อที่ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ขอพระเจ้าแห่งสันติสุขผู้ทรงบันดาลให้ พระเยซูคริสต์เจ้าของเราเป็นขึ้นมาจากความตาย คือผู้ที่เป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีเลิศ โดยพระโลหิตแห่ง พระสัญญานิรันดร์นั้นทรงกระทำให้ท่านทั้งหลายมีทุกสิ่งที่ดี
เพื่อจะปฏิบัติตามพระทัยพระองค์ และทรงทำงานในท่านทั้งหลาย ให้เกิดผลเป็นที่ชอบในสายพระเนตรของพระองค์ โดยพระเยซูคริสต์ขอพระสิริจงมีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจ อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ